สวัสดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ เป็น Sumitomo SH 130 F6 เอ้ย ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงเท่าไหร่แล้วนะ เจนอยู่นี่ด้วย เดี๋ยวเช็คให้ครับว่ารถกี่ชั่วโมง เอามาดู เบื้องต้นก่อน ช่วงล่างก็ ยังสวยอยู่ครับ เฟรมยังหนาอยู่ sprocket ยัง หัวยังทู่อยู่นะครับ สวยเลยแหละ เอ๊ะบั้นท้ายทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ลูกยางกัน สั่น แบตเตอรี่เอาออกแล้ว ลองไม่ได้ครับมาวันนี้ มันลอยจมมาเลยนะดินยัดหมดเลยครับ แต่ช่วงล่างก็ยังสวยอยู่นะ แห้ง แห้งดีครับ โอ้ ไม่ล่ะ โอ้ ตัวขันก็โดน งัดหรือเปล่าเนี่ย โซ่ยังสวยทั้งสองข้างครับ ได้เลย เฟรมอะ หนาๆครับ เสียดายลองไม่ได้ครับ เขาถอดแบตเตอรี่ออก ล็อก เปิดให้ดูไม่ได้ครับ ยังโอเคอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คก่อนนะครับว่าคันนี้มันเหลืองวดอีกเท่าไหร่ แล้วก็จะตัดได้ไหมถ้าซื้อได้ก็ซื้อครับ นี่ ส่วนคันนี้ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ มาเช็คที่ศูนย์ F5 โอ้สวยเหมือนกันนะนี่ F5 นี่ก็สวยนะเฟรมหนาบึกอยู่เลยครับ สีก็มีร่องรอยการเก็บมานิดหน่อยครับ โอเค FC เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะจบไม่จบครับ สวัสดีครับ